น้ำหนาว-นานามาแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกเพนกวิน มีชื่อว่าแป๊สมารุ เธอเป็นเด็กอนุบาลสามและอ่อนโยน แต่ขี้แยมาก แป๊สมารุโดนพวกจระเข้กับหมาป่าจอมเกเรแกล้งเป็นประจำ คิกคิกคิกโชคดีจังได้เจอแป๊สมารุขี้แย วันนี้สนุกแน่ หมาป่าโผล่พรวดมาจากพุ่มไม้แล้วโหม่งใส่แป๊สมารุเต็มแรง ปึก แต่แป๊สมารุไม่เจ็บเท่าไหร่ ก็เลยร้องไห้โฮดังลั่น ฮือ แป๊สมารุวิ่งหนีไปร้องไห้ไปอีกทาง ก็บังเอิญเจอกับจระเข้เกจอมเกเร ดักรอแกล้งแป๊สมารุอยู่ในหนองน้ำ คิกคิกคิก โชคดีจัง ได้เจอแป๊สมารุขี้แย วันนี้สนุกแน่ เอ้ย แฮ่จ๊ะเอ๋แป๊สมารุขี้แย มามะ มาให้ฉันเขมือบสักเถอะ ฉันไม่ ฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ฮือ ฉันไม่อยากเล่นกับจระเข้กับหมาป่าแล้ว ฉันจะไปนอนแล้ว ฮือ สมัยสองพี่น้องชอบแกล้งแป๊สมารุจัง แป๊สมารุร้องไห้ค่ำคืนนี้ แป๊สมารุปิดประตูปิดไฟนอนปิดม่าน แป๊สมารุร้องไห้แล้วก็ขึ้นไปนอนห่มผ้าบนเตียง อ้าว อะไรของแป๊สมารุล่ะ เขาไม่สบายใจเรื่องอะไร เมโลดี้เราเปิดไฟเข้าไปหาแป๊สมารุกันเถอะ แป๊สมารุ เมโลดี้ตีจระเข้ให้แล้วไม่ร้อง แป๊สมารุหมาป่าเลิกแกล้งแล้วไม่ร้อง ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะ พี่ปอมปอมปุรินยังไม่ร้องเลย แป๊สมารุฉันขอโทษนะ ฉันผิดไปเอง แป๊สมารุให้อภัยฉันเถอะ แป๊สมารุฉันขอโทษฉันเสียใจมาก แป๊สมารุเราขอโทษเราผิดไปเอง ให้อภัยฉันเถอะ ต่อไปนี้จระเข้กับหมาป่าจะไม่แกล้งเพื่อนอีกแล้ว จบแล้วจ้าขอบคุณค่ะ